สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับแบรนด์ NETA V นะครับตัวนี้นะครับให้ความสวยงามนะครับทั้งรูปรถนะครับภายในและภายนอกนะครับแต่ที่สำคัญเลยคือไฟหน้าของเขานะครับตัวนี้นะฮะให้มาเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับซึ่งหลอดไฟเดิมยังเป็นฮาโลเจนอยู่ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะมาอัปเกรดเปลี่ยนหลอดไฟ แอล อี ดี จากแบรนด์ GPNE กันเรามาดูกันครับว่าความสว่างจะแตกต่างจากของเดิมและความสวยงามจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้นะครับอุณหภูมิหลอดเดิมนะครับจะขึ้นไปอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสอง องศาเซลเซียสเลยนะครับให้ความร้อนค่อนข้างสูงนะครับอันนี้หลังจากการติดตั้งหลอด แอล อี ดี นะครับอุณหภูมินะครับจะน้อยกว่าของเดิมเยอะเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ข้อดีของอุณหภูมิที่น้อยกว่านะครับคือช่วยให้โคมไฟหน้าไม่เหลืองไม่หมองด้วยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับรถ NETA V นะครับตัวนี้นะฮะได้อัปเกรดเรียบร้อยนะครับกับหลอด แอล อี ดี GPNE นะครับรุ่น R ห้า นะครับตัวนี้นะครับรับประกัน สาม ปีเต็มนะครับแต่ว่าหลอด แอล อี ดี GPNE รุ่น R ห้า เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code แล้วลงทะเบียนทาง ไลน์ แอดของเราก็ได้รับประกันเพิ่มไปเลยอีก หนึ่ง ปี รวมเป็น สี่ ปี และที่พิเศษสุดๆของรุ่น R ห้า เรารับประกันอุบัติเหตุเปลี่ยนให้ใหม่ทุกกรณี เช่นรถชน หนูกัดสายไฟ หรือหลอดเสียหนึ่งข้าง เราเปลี่ยนให้เลยครับ หนึ่ง คู่สำหรับใครที่ใช้รถ NETA V อยู่นะครับ หรือว่ารถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟหน้ายังไม่สว่างนะครับ แนะนำมาที่นี่เลยครับ GPNE Thailand นะครับ มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อกันมานะครับ